ท่องกันนี่หอดหลายหอดเดียวจังที่ออกบันไดเพิ่นบาพี่น้องกล่าวมาที่สนใจในภาพฝ่ายเรือง เปลี่ยนมาเป็นพระเอกดาวร้ายเสียงสะกิดใจท็อปธนาชัย และบทบาทการแสดง
เป็นก็ได้ลางวงระเบียบได้นำมาสักทางท่านให้เจ้า เก พ่อแม่เอ้ย60 ปีแต่ของเสียงว่าถ้าสิยินอ้อยพออยากม้อยบัดฮอนเสียงเป็น คุณผู้ฟังยาสิเตียงมิดสิดีบัดเคยก่อน พวกผู้เฒ่าอ่อนสอนบ่ลูกเมียเกี้ยมอง มาสอนหลายแทงพวกพ่อแม่สถานลุงป้าบ่ลืมลา ปากเสียงทรงว่ากระจายขยายสู่พี่น้องฟังลำลองให้มวนหูใหญ่เอ้ย พวกแฟนๆไปก็คงสิหู น้ำระเบียบวาทศิลป์คงได้ยินจนชินชากะว่าดี พอใส สาธุเด้อ คอยใส่คือแก้วแวววาวเองสอง พอระเบียบผู้ที่ปองพวกลูกหลานจะคอยได้ พากันสร้างแต่งเติม บันไดจางกะสิเพิ่มเอาเกลือเติมให้มันชัดแนวใดดีสิหาครับตอบแทนแฟนก็ได้ลา คอยสักการะทานนำสู่อยู่ซอยในเดิม ยาสุไลทิมปอย ให้เป็นบ้านเก่าห่าง กลางดาวหมู่บ่มี เช่าคณะมีมือนี้พวกน้องพี่คอยหนุนความกาลุนที่เป็นนี้บ่หอนลืมลงใด คณะใจก่อวันทานสุขสำราญล้นลือ เป็นแฟนเอ้ยสนุกยิ่งถูกคำคืนอายุยืนจนหอดหลอ กองล้านน้อยที่ส่งพร เจริญ เด้อ ลูกกับแม่คนตีกันลูก
โอ้ย ตะวันก็ดูหมอลำอยู่หรอเดือกยังไม่ นอนให้หมอลำดูไม่
โอ้ยเนาะวินเลย
ครับ
ใจจะนำมาอยู่ไกลวางแผนมาอีกเข้าสอง
นี่
ไผกล้าว่าก็เห็นดีส่วนกูผมมีอย่าง
ถูกต้อง
แผนนี้หนึ่งผ่านพ้นไปแล้ว
เรียบร้อยไปเร็ว
หลังจากที่พวกเขาทุกคนน่ะไปบ้านก็ร่มสาวน้องพิมพ์ตายใจ ในที่สุดน้องพิมพ์จะตกลงแต่งงานกันกับกูเลย
นั่นแล้ว
มึงเคยได้ยินบ่ล่างลาบ่
แบบไหน
ตีงูต้องตีให้มันตาย หากว่าตายมันจะเป็นแผนเขาได้
เนี่ย
ไม่ฉะนั้นแล้วก็ต้องต่อด้วยแผนที่สองนะวิน
แบบไหนแผนที่สอง
อ้าวพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ต้องเฮ็ดตรงวิถีทางเพื่อหาทางกำจัดบักคมเหมือนกับแม่ของมัน
ลูกพี่ครับถ้าแผนนี้สำเร็จจะลืมบินนะลูกพี่เด้อ
นอนนี่เราวินเลยคนยังกูน่ะหาหางว่ากูรวยมึงก็รวย
ครับ
หาหางว่ากูทุกข์มึงก็ทุกข์
ครับ
กูซื้อ57บ่ถึงมึงก็บ่ถึงคือกู
มึงจะพูดซ้ำหลายเฮ้ย
มึงเป็นไรมึงมั่นใจครับบ่
เฮ้ยกูเจ็ดหาแล้วแม่เอ้ยเสียงแปด
เดี๋ยวหาเจ็ด7,000ปากมาแหลมแต่มึง
โง่ มึงฉลาดดิ
เอาเพื่อนเขาคือมีดเขาเถอะเฮ้ย
จังหวะ
พ่อไม่เป็นยังแท้ตังมาเล่หัวไตลาง
โอ้ยฝนตกกัน
คือมาทำตัวของขึ้นสูงขึ้นมันโอ้โหเดี๋ยวมาลงเขามา
พ่อ แม่7 5
78บางทีมึง
เสียงผู้ใดน้อมาสูง
อยู่
เป็นเสียงผู้ใด
เอาพ่อจริงครับ
ลูกบิน กลับมาห้องเราลูก
มาถึงเมื่อกี้มาถึง มาเรียก
ไปคุณเลื่อนลูกเขาขึ้นมาห้องบ้านแล้ว
สุดใจกับว่าเราละคน
ไปต่อมา
พ่ออยู่
กูอยู่บอกให้57
สุดใจ
ไม่ยัง
เสียหน่อยอย่างอ่อยไม่แม่ลูกเขา
กูจะไปกอดแม่กูแม่
อย่ามาไก่มาสิคะ
ไม่ยัง
แม่ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่บุญเงิน
สวัสดีล่ะ
ฟ้องแม่ละไอ้
ผู้หญิง
ไอ้ผู้หญิง
ผู้หญิง
เนี่ย
โอ้อันใหญ่เท่
ไม่ไงจะได้แบ่งคำพงใส่ครับ
แม่ครับสุขใจก็มูกระพวกนะครับมาจากทำการทั้งนั้นแล้วได้เงินได้ทองมาน่ะตกหลายเลยนะครับแม่
อยู่ใส่คะลูก
ไปแล้วลูก
แม่เห็นแล้ว
แม่
ป้า
ครับ
7,000พอได้แม่
7,000 เหรียญ มันหนัก
สดๆมาเลยครับ
นั่นแล้ว เชื่อฉันไหม เกิดแก่เสียวอยู่นี่ขึ้นข้างบนไม่ได้
ของสุดใจคนเดียวกับคะลูก
แม่ละครับแม่เงินทั้งหมดที่หามาได้น่ะเป็นของสุดใจแต่เพียงผู้เดียวแม่นมาเสือ
ถูกต้องแล้วลูกพี่
ลูกของแม่นั่นเก่งที่สุดเลยค่ะลูก
เด็กน้อยเดียวนะแม่
สุดใจ เอาเงินไปใส่ที่มาน้ำกันลูกไม่เป็นงานว่าท่านในหัวบ่สุดใจ
นั่นพี่ละน้องมาได้มาได้มาลูก
บอกให้ลูกพี่บอกด้วย
ไอ้บอเรื่องท้องเหมือนกันท่านบอเรื่องท้องเหมือนมากนะ สุดใจก็แล้วตนแต่แม่บุญเมื่อน่ะแล้วหรอพ่อ
เอา เป็นยังจะไปจะสั่งลูก
พ่อเอ้ยเสียให้เลี้ยงลูกไปไหมให้ได้สนเถิงปักท้องเหมือนน่ะมีแต่เรื่องระวังเหล่นบงมันหูเวียกงานมีแต่ความเกียดผ่านเงินบาทปฏิถงมีแต่งมง่ายหาอานอมเอาสู่ตอนนี้น่ะปักท้องเหมือนมันไปพ่อพี่บาตัวนั้นอยู่กลางดงกลางป่าพี่บาตัวนั้นก็คุยนะคุยนะว่าเจ้าของน่ะเป็นคนมีปัญญามีวิชาปักท้องเหมือนก็เลยไปนั่งข่าวปัญญาน้องเขาส่วนจะได้อีกก็บอกมาปากตะโกนมาหาพ่อกับแม่นะครับ
ปากมาจากไหนล่ะลูก
ปากมาจากไหนสุดใจ
มันบอกว่าอายเอ้ยฝาก บอกอีบอเด้อสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านในเฮือนน่ะแล้วสิยกให้ไผก็แล้วยกให้โลดเขาเหมือนมาอยากได้ดอกซ้ำของพ่อน่ะหาเอาใส่ก็ได้ตัว
มันก้าวหอบปานไหนอีหลีแต่ลูกเลยนี่
ซ้ำบ่ดอก มันยังบอกอีกนะพ่อห้ามพ่อให้พ่อดาพ่อตีแม่บุญเฮือนเด็ดขาด ท่านพ่อเหตุจังสันน่ะมันสิจัดการกับพ่อน่ะ เด็ดขาด พ่อนา พ่อมันหวาน
บักคำเมือง
บอกครับ บักคำเหมือนมันบอกว่าสิ่งที่มันบอกกาก็พอบ่พอใจในสิ่งที่มันเบานะให้พอหนีไปผูกคอตายไปไหนก็ไป
พวกเจ้าฟังอีหลีดีลูก
อ๋อไอ้สิ่งนี้มึงปากก็เลยมาเก็ตแปด
ป้าที่โต บักคำเมือง มึงกล้าสั่งพวกมาหากูปานนี้
มันเก็บกล้าพ่อมันมั่นใจว่าแม่มันบอกไปหาปัญญาไปหาเงินมันก็เลยบอกว่าเพิ่นนาเพิ่นนาพ่อ
ใจเย็นๆพี่เศรษฐี
ไปหาเอาปัญญามาสิ
ต่อแหลในที่นี้ไม่เอา
ที่บุญเพื่อน ก้อนบักก็มันสิลงบ้านไป กูนี่ยำนักยำหนา ว่าให้ลูกไปหาเอาเงินเอาทอง มึงเสือกบอกลูกไปหาวิชา มึงเอาหัวกูวิชานะ
พี่เศรษฐี พี่จะดีจะตั้งใจฟังตั้งเดียวมาเป็นค่ะเมียนเราค่ะ คอยลูกบ้างหอดปานสาเดียวกินใจตามนะพี่เศรษฐี
มันสิไปถามน้ำไผ่อีก ไอ้มันมาหอดแม่งจะไปถามไผ่อีกเลย
มันเป็นประเทศที่อาหารตามสั่งของจีผุด
พี่เศรษฐีคะ จังไหนเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วการให้พ่อใหม่ว่าสำหรับพี่เศรษฐี
เอา เรื่องอย่างนี้เหรอน้องไหม
แต่คือว่าตอนนี้นะคะให้บ้านให้เมืองคนนะคะ ซาค่ะพี่เศรษฐี
ตามมาจากไหนเนี่ยนี่
ซาว่าแม่บุญเพื่อนนั่นแหละสู้ สู้ แบบนี้ก็คือว่ากินเงินเดือนที่รถก็หนักมากนะคะพี่เศรษฐี
อีหลีนี่มันเท่าไหร่
ทุกเบอร์อีหลีค่ะพี่เศรษฐีทำไมนะคะเห็นเต็มสองตาเลยนะพี่เศรษฐี
เจ้าอยากมาบอกบุญนั่นไม่อยากพูดเรื่องอย่างเลย
พูดปากอะไรบุญ พูดเข้าปากคุณเลยว่าแค่นี้ยังก็รู้ดีเป็นคนยังปฏิเสธ พี่เศรษฐีฉันสั่งไม่ให้ยังไงมันก็ไม่ต้องเจอแบบนี้นะ
กูพอคิดพอฝันเลย มันบ่สู้แต่ลูกมัน บักใด มันสู้หอดแม่มันบ่ถึง
ตัวผักพอไหม พ่อเช่า
ที่บุญเรื่อง เสียแห้ง เสียแห้งแต่กูหักมึง กูทุ่มเทกับมึงทุกสิ่งทุกอย่าง หากมึงมาเป็นเมียกูอีกคนหนึ่ง
ผิดกันแล้วผิดกันแล้ว
นี่มึง มึง แทนกูสิบ่ฮะ อ้าว นี่ มึงกล้าให้กับกูแบบนี้บ่ มึงฟังกูดีๆนับจากมื้อนี้เป็นต้นไป ความเป็นผัวเป็นเมียของกูกับมึง ขาดจากกัน พวกมึงมาตกพบเก็บสิ่งเก็บของโลกนี้จะทำกูเดี๋ยวนี้ ไอ้ บ่ต้องไป
จังสันตัวพ่อ เจ้าว่าผิดบอกไม่ได้ได้พอคิดถึง
กล้าเห็นกับกูในป่านนี้
ขาดกันพนา
โอ้ย
คือจังเกิดมีเปิด ผัวนาง คือสิเบื่อ ลูกเมียเลย ไอจะเบาเจอสา สิปา ทิ้ง บ่ห่วงเยอะ
กูนี่หักมึงสำใด กูก็สั่งมึงสำนักในบนเฮือน โอ้ย
สี จากลูกใด สมโม พีไอพี่ต่อ
เฮ็ดผิดมันก็ถึงของเฮ็ดผิด
น้องบอกให้ ทำผิด ดังคำเขา
มึงยังสิมาแก้ตัวที่สุด ถ้ามึงมาทำผิดให้บ้านให้เมืองเขาอยู่ในจังไหน ฮะ
แม่ นาเต่า เมียทอง สู มา ลูก
มึงบ่ต้องเอาน้ำหูน้ำตามาอ้างกูหรอก
โอ้ ย น้อง ยดงาม ผัวนาง เมียอดทน ก็ย้อนว่ามักอาย เป็นตายที่ บ่ เ
มึงว่าอย่างตัวกัน มึงหักกู มึงหักกูเลยมึงเล่นแบบนี้บอกว่ากูนะฮะ กูจะฆ่ามึงตายซะบ้าง
ใจเย็นๆพ่อใจเย็นๆพ่อ
บัดนี้นั้นนะสิมาไหลเพียนี้
ก็ดีก็ไล่หนีละ ว่า
อยู่น้ำกัน มาหลายปี พี่สั่งทาง โลกเดิน
ยังมึงเป็นเมืองกาเนี่ย มึงก็มาอายบ้านอายเมือง
บนนั้นบ่มีภัย โอ้ สิไปอาศัย โซ ไอ้ลูกโต ลูกเมีย
ให้มันสมมติตอนนี้เหรอ
นอกจากพ่อกับแม่ ก็มีผัว ตอนนี้ สิได้ ว่าเพิ่
ไปซะแม่ไปซะ
ที่ไหน หนูแก่พูดอย่างสิ้นพิเศษเธอ เรื่องปริญญาที่ยังผิด ไอ้บุญเงินอยู่กับพี่เศรษฐี ไอ้บุญเงินเป็นไหนตอนนี้บุญเงินเป็นเศรษฐี
ไป ว่ายังอยู่
อีบุญเรือน มึงเศร้าแก่ตัว เศร้าเอาน้ำหูน้ำตามาอาบกู ทุกสิ่งทุกอย่าง มันชัดเจนหมดแล้ว มึงฟังกูเป็นเทื่อสุดท้าย มึง กับเอื้อยน้องของมึงเหมือนทุกคน เก็บสิ่งเก็บของ ลูกที่กับเพื่อนกูไป บ้านหลังนี้ พอตอนรับผู้อยู่ตัวถึงมึง ไป สุดใจลูก บัดนี้ พอหูแล้ว ลูกคนไหนมันมักดี ลูกคนไหนมันมักสวง บักคำเหมือนมันมักสวง ก่อนให้ไม่ไปกินวิชาน้ำแม่มัน
พ่อรู้แล้วเป็นบ่พอ
แต่ส่วนสุดใจ ลูกไส้สุดที่รักของบอลตั้งพอเดือด
ครับ
นับจากมือนี้เป็นต้นไป ทรัพย์สินมรดกทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านนั้น พอสิมอบให้สุดใจแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นลูก
แผนลูกพี่สำเร็จแล้วได้ผู้เดียวเลยได้กันเอาเลยเอาผู้เดียว
พ่อครับสุดใจว่ามันคนเห็นแก่โตปานนั้นได้พ่อ
อย่าเป็ดต่อเหล่เอาเลย
มึงยอมกูติ โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย เอาจังสี่ซะพ่อ สุดใจว่าให้คำเหมือนกับแม่บุญเงินน้ำจะเคืองหนึ่งสนองพ่อแบ่งกันเนาะหรือโตนเพิ่นเนาะ
พอได้หรอกลูก พอบอกคำไหนมันต้องเป็นคำนั้น พอมอบให้สนใจก็คือสนใจผู้เดียวเท่านั้นลูก
สุดใจผู้เดียวติ อีแม่เอ้ยบ่อยากได้ปานใดก็คุ้มเอา หูเรียงน้ำเขาติจังหัว
เพิ่นบ่ได้หัวเพิ่นซักมึง
ข้างกูตี เอากะตีคนหนึ่งไม่พูดได้มากกูดอก
แล้วกูเล่นนะมึงกูก็ยังซักมึงอยู่เนี่ย
ขอบคุณเด้อ แม่ อีตูน เล่นมาอีตูน อีตูนจะเป็นอะไร นี่แหละแม่ โอ้มึงแตกดิฮะ เขาว่าเขาไล่หนีเขาบอกให้อยู่ สมณบ้านหลังนี้เป็นของกูเว้ย ไม่ฉะนั้นแล้ว กูบันนับญาติกับพวกสู หนีจากเพื่อนกู มึงสิมาถ่ายัง ซาดมันดีมันขึ้นมาแล้วหลานมึงน่ะลุกมึงสิลุกก็มาลุกลุกไป ลุกเดี๋ยวนี้ ลุกไป ปากกาเจ็ด
จะว่ากูหลาย โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยก็ถือจะเกีย
มึงไปส่งแม่บุญเงินกับอีหอนไปแล้วไปส่ง
เดี๋ยว
ยัง
ให้แม่เพื่อนเต้ยเอาเงินก่อนมีน้ำใจบ่คนไทยบ่
นี่เพิ่นให้มันอยู่เศร้าบาทเนี่ย
ไปเอาให้เขาเดี๋ยวเอาไป
เสียงดีแม่มันแท้กู
โอ้
คือบ่ให้กูเป็นพระเอกวะ
อย่าดัง นี่มึงอย่าไปห่วงไปกินเลยเป็นพระเอกนั่นเขาให้กูเป็นกูยังไม่เป็นเลย
เป็นหยัง
โอ้ยมันก็บ่เป็นแต่เป็นพระเอกน้องเป็นแต่เป็นพระสงฆ์ผุน
พระสงฆ์พ่อของตี
ท่านพระสงฆ์เป็นจังซี่กูบ่ใส่บาตรเด้อ
แล้วแต่ญาติโยมแล้ว
เอาขอเสียงคนที่อยู่สอดแจ้งแล้ว ผู้ข่อยว่าสีเศร้าล่ะเด้
เอา เศร้ายังไงก็ภาพใจจ้างทอดแจ้งเลย
จ้างสอดแจ้ง
เออ
จ้างสอดแจ้งก็สิเป็นหยังฟังดีมวนกระดอได้เพิ่น
เหมือน
แต่ว่าหังบ่ค่อยให้เงินมา
เดี๋ยวเจ้าภาพก็ตื่น
เจ้
เจ้าภาพใหญ่เรามาแจกคนละพันละพัน
โอ้ยสภาพแน่นอนจะเป็นเย็น
มันคือว่าสิได้ คล้องโลดคล้องกะกินน้องสั่ง
มึงอย่าดูถูกนะเก็บเพิ่นให้กูคนเดียวเราช่วยนะมึงอ่ะ
เออเอาไปโลดเอาไปอุดหาเจ็ดมึงโลด กูว่าอิสาดอกแม่มึงตีซื้อเลขตัวเดียว7,000
กูอยาก
บัดออกมาแม่ขาดเอามันขี่ใส่ลวด
ทำว่านั่นออกหกนะ อายกูนะมึงนะ
พี่น้องคือฟังล่ำดีแท้
ไม่ดีกว่า
บ่เมื่อหนึ่งเข่าบ่
อย่าได้เฮ้ยหนองหงเป็นเบิดอำเภอ
เป็นยังไงพี่
เอาไก่ผัวหนึ่งผ่าอยู่บ้านเลยแล้ว พูดเห็นบ่
ผู้นำว่าคือใจผู้เจ้าให้ผัวหนึ่งอยู่บ้านเจ เจริญเจริญ
แมนบ่เนาะบ่แม่นเขาสิหาอีใหม่มาหนึ่งบ่
เอาฟังลำดีเนาะมูเจ้าเนาะ
ว่าฟัง
นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
ครับ
บ่ค่อยให้เงินอีดีนะว่า
ทางนี้ก็มีสโลแกนตัว
โลกเขียนว่าจังไหน
บุรีรัมย์ต้องทำใจ
เอาว่าคันว่าบ่ได้ก็ได้ผู้ละสิบละเศร้าอยู่ ได้กันที่เราบ่หลายก็ได้ตัวหน้าตัวตาอยู่แต่ว่ามีบักเฒ่าๆนึงบ่ได้จักบาทเลย
มึงจะว่าแล้วมึงจะว่ากูนะ
กู
โอ้ กูได้20อยู่นะ
บ่ได้จังไหนมึงไปขอฮอดหม่องพุ่น
คือบัก จะบักคักบักไงเลยพอมึงเกิดรุ่นกู
เอา
นั่นแหละที่โพงไอ้ก็ลอกอย่างนั้นแหละ
กูก็เว้าตัวเนาะ
ไม่ได้อีเลย
เอาบ่ลุกมาให้อีหลีติ โอ้กูไม่อยากอายความบอก
เดี๋ยวช่วย
เอาไปให้ก็ยังเนาะว่าจะอยู่เป็นหมู่กันเป็นแจ้งเนาะ
เดี๋ยวช่วยเขามาให้
แต่ว่าข่อยเงืดเด้อ
เมื่ออย่าง
เงืดซุ่มนอนเนี่ยมาลำเบิงนั่น
นอนคักนอนแน่นอนจะเขาเต็ม พระท่านแล้วคุณเนี่ย
เงินมีไปยังบ่นอน มันนอนยังหนาห หมอลำนั่น โอ้ยมันจะตื่นขึ้นใจลำบ่มวน
เออนั่นแล้ว
มันสิมวนจังได๋เจ้าของนอนติงเผือหมดแดง
เออ ลางคนเอาเงินโปกหน้าก็ได้
เพิ่นน่ะโอ้ โอ้บ่ลูกอีหลีวะ
เออบ่ลุกก็เรียนไปเอา
โอ้กูเงือดกูเงือด
เอายกมือแล้วเฮ้ย ยกมือแล้ว
ไปยังน่ะ
20 บาทก็ได้ นั่นก็ขนาดอยู่ไกลๆแกยังเหลือเอามาให้พวกนั่งใกล้ๆน่ะนั่งเฉยเชียว
วินวิน แพงนังครับ พระบักซัวซัววินเพิ่นมามึงซัว
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่กู
เดี๋ยวค่อยร้องให้เด้อ เครื่องเพลง ว่าแบบม่วนๆม่วนบ่เนาะบาด ไปนั่งหาได้เด้อ มาแม่เพิ่นให้แล้วคือบ่รู้ มาอย่าเฝ้า แม่นข่อยบ่น่าข่อยเด้อเนาะ
ว่าโอ้ละได้ดี
ผัวว่าสิเฝ้าไปหนึ่งเขาว่า
ใครอยู่มีกูอยู่
ทุกคนเด้อเนาะทุกคนมามามา
กูมีส่วน
ตักตักเอาอีลอยลงมานั่งในตัก
ขอบคุณ
แล้วเอาแล้ว
เออผู้หลวงจันเกิน
เอาวัดนาเราก็วิ่งเลย
เอามาแม่
ขอเสียงไม่เป็นอย่างมาน่ะจะไปลองหอกว่าด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จังได๋ซั่นน่ะ
ขอเสียงหน่อย
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
เป็นไปเงี้ยว
เดี๋ยวเบิ่งดีๆได้ล่ะ
เป็นหยังอ่ะ
แม่งเล่นอยู่ในวัดเหลียวลงไปแม่งควรอีหลีซ้ำบ่
เออเออโอ้ไปทัวเด้อ
เองอยู่ใกล้ในป่ามื้อนี้
แม่ คือหันก้นมาทางหมู่ข่อยครับเด้
แม่บ้านเต้าเจ้าที่นั่น
ข่อยก็อยากอายเลยเอาอย่าลูกก็นอนต่อถ้าข่อยว่าหยอกซื่อๆบู๊กูวันปะทูบัดนี้เบิ่งแน่พุ่น
เป็นหยังอ่ะ
ขณะนอนติดกันน่ะเคียงนั่นหลายปานใดนั่นเคียงนั่น เคียงนั่นเศร้า
แต่เป็นปลาทูกูไม่กินเนี่ยซับหน้าซับหลังปะนั่น
มื้ออื่นจักโลก็น้ำ
260กว่า
เอ้กูเปล่าเรียนก็น่าสน
เดี๋ยวนี้ไปหยังมึงกันนะพิมพ์บ่ได้มาดีเลยจะเฮาได้สิได้ไป
แม่นบ่เดี๋ยว
เดี๋ยว สนใจ ยุ่งนี่แม่มันก็ใกล้ถึงเบียร์แต่ความนั้นร่วงมา
แต่เลยมา
เอากูลงเนี่ยเพื่อน
เออเออเพื่อน
โอ้กูได้เป็นเพื่อนกับบักวินโอ้กูดีใจเด้
หัวมึงจะเป็นเพื่อนกูแล้วหัวมึงก็เริ่มเหลือนไปแล้ว
สาธุได้20 บาทบ่เพิ่งมึงเอ้า ใครนี่
โอ้เมียมึงอะนวลพิมพ์ดิ
เนี่ยกู
เออ
เฮ้ยเนาะสวัสดีครับ
ไป ใส่ไปนั่งตีสี่แล้วเป็นอย่างง่ายๆมึง
เดี๋ยว
หูดี
ไอ้นาทึ่งเนาะแหลมซ้ำกัน
จังไงยังเป็นเกี้ยจะนั่งเนี่ยจนสีน้ำ
มันเอ็มมาเบิ่งหัวไปอย่างเมามาเลย
ไอ้สุดใจ แม่เจ้าไปกินเหล้ามาทั้งไหนก็ส่งเมาคักแน่แท้
ไปกินน้ำพี่น้องน้องหองเพิ่นเป็นบุญ บ่ต้องบอกหลายความเอาเงินมาซื้อเราหาของหาน้ำมากินไป
โอ้ยพ่อบักหำเขาบ่มีพ่อหนึ่งเงินบ่มีพ่อสลึงค่าสาวหักแป่นปัง ตั้งแต่ลูกน้อยเขาอย่าเหลือเท่าปานในหุ้นทองขาดไม้นั่นล่ะเจ้าไปหาเล่นบกเล่นไพ่ได้เงินมาหลายปานใด เอาไม่ค่อยซื้อเขาได้เป็นหยัง
มึงเป็นบ้าสมบัติน้องพิมนะไอ้นวลพี่มีกี่ขา มึงหลบไปทั้งหากินนวลแห้งพื้นเนาะ หัวบ่อยู่หลายคืนสู้กินหยังตั้งแต่กี้ไปกินขี้เป็นหมูหมา
ช่วยหามากูแก
มึงมาขอน้ำกูจังไง กูบ่มีให้ลูกเอามันไปใส่เบิดเดี๋ยวนี้ฮะ
ลูกโตไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนแล้วมึงสั่งเนี่ยมึงยังมาขอน้ำกูมึงยังได้หรอ
กูบอกสูจักเทียแล้วพี่ขันผัวมึงมากมึงอย่ามาไกลมันตีมันขาด
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วเดี๋ยวปูน้ำ
พี่สร้างคนเลี้ยงมาตัวไหนตัวเงี้ยที่ตายนี่จากพอแล้ว
น้
1-0
จะไปภาคบอลใส่ปอบ
มานี่
ำไอ้สุดใจ เจ้าเป็นนักคือสร้างข่อยค่อยเตตีปีปน ก็จะมาอายคนก็เลยตกกูกลางตังเลยใส่ทั้งเมียโถ
ตนแพ้
ปียืมใส่ก็ไม่ได้ดอกเงิน ถ้าคอยไปหาขวาทางขวาเข่าบ้านเพิ่นก็ได้ดูจะเข้าได้เป็นหยัง
มึงยังมาว่าบ้าแบบนี้เด้อ กูเนี่ยบ่แม่นซุ่มขี้ทุกข์ขี้ยากคือซุ่มผอม ไปหาของคนไหนกูก็อยากอายคนตัวบ้านน้องหมองคนรู้จักกูดิ
ไปเรียกแม่ถอของมันมันคือว่าไอ้กิน
เอามึงยังกู มึงยังกูฮะ
ไอ้สุดใจ
ยังกู
ข้าจะยังอายคนน่ะเพื่อนพี่ไปหาของผู้เดียวก็ได้ดอก
ไปเลย
ข้าจะข่าวคุยดี
ดีนะ มานี่ มึงพาน้องไปขอเขาขอน้ำ ไปขอมามันได้หลายๆไป
อ้าวจะได้จิไปขอจะได้จิได้ข่าวจะได้โสโลกโสตายไปในข้าวเดียวกับบ้านได้อยู่ บ้านพุทธใจ
ไม่อย่าง
บ้านกูจะน้องหัวละผู้คุณถ้าไปกูเงินเทศที่ไปทางไหนกูจะถึงมาหลงบ้านเนาะกูนี่ล่ะที่นี่
โอ้ยไปแล้วมึงจะไปเคยอย่างนี้น้องหมอมันมา
น้องผม
มึงก็ออกไปน้องกี้
น้องคี
ไปนางรอง
นางรอง
ไปนางรองไปสตึกสตึกไปพยัคฆ์พยัคฆ์ไปพุทธไทยสงฆ์พุทธไทยสงฆ์ไป ไม่อย่างอ่ะ
บ้านเพชรยุหัน
มันหอดบ้านเจ้าละดีจังห้อง นั่นไปนั่นบ้านเดินพยัคฆ์ไปพุทธไทยสงฆ์พุทธไทยสงฆ์ขึ้นมาพยัคฆ์พยัคฆ์ขึ้นมาสตึก
กลับไปกลับมาอาจารย์ที่ไปมองนี่ดีกว่า นี่เนาะไปพัทยากันแล้วเนาะ พยักแรงเขาว่าปีว่าปีบรบือเลย
ไปยังมาระบือ
เอาบ้านเนี้ยเก่ามึงอยู่หันเนาะ
โอ้ยหัวเขาสุด
มันถามว่าพวกนี้ตอนนั้นไปแล้ว
โอ้ น่า
มีอะไรเอา
เอาเรียกพี่ไอ้ายพี่
ไปเส้นเราในบ้านไม่ค่อยกินนะนะ
เล่นกันไหนยังเก่าไม่ได้ใจอยู่เหรอ
เอาเจ้าก็บอกไปตัวเส้นไม่เสียสุดใจแน่
อะไรไปเล่นสิบ่ให้
เอามึงเถียง
โอ้ยพี่ดีพอ
ปอบเรา